นะ ที่ สร้างรายได้พิเศษ สอบปัจจุบันเนี่ยทราบบ่เนี่ย โอ้ สามบาท เอฟ ซี เกี่ยวหญ้าหันหน้าอยู่ของ เฮ็ดความสะอาดพร้อมได้เงินพร้อม
กันมีประโยชน์ที่กัน
เออเฮ็ดความสะอาดหน้าอยู่ของพร้อมนะครับผม ได้จะสอบแล้วมันนี่ หกแล้วหกสองสองร้อยยี่สิบบาทเลย เอฟ ซี นะ มันก็ได้หลายอย่าง เอฟ ซี นะได้ เฮ็ดความสะอาดกันเทหน้าอีกครับผม สอบกับรุ่นนี้ครับรุ่น ก็ถือว่า ถ้ารุ่นเรืองกันใหญ่น้อยนะครับผมเรืองกับไอ้เขียว ผู้เงินใหญ่ครับของยูเรียใหญ่น้อยนะครับผม ก็ดีกว่าครับดีกว่าเกี่ยวหญ้าทิ่มซื้อนะครับผม เขามารับซื้อนะครับ เอฟ ซี นะสมที่มีวัวมีควายนะครับ นี่โอ้
เท่าแรง
เออ
สามแรงสาม
เสาเสาสองเลขสอง
สามสาม
บ่าวไทโซสวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี โอ้นะครับผม อ่ะ เออ เออจะได้เขาก็ได้เกี่ยวแล้วเนาะ ภาษาจับใส่กระสอบนี่สินะ
เรียกทอดนี้
ยางก็มั่นใจนะครับผม บ่มีสารเคมีแน่นอนนะครับงัวควายกินแล้ว
อย่างนี้ใส่
อิ่มอยู่เดียวนะครับผม เจ้าของหน้าก็ได้เฮ็ดกระเทนาความสะอาดกระเทนานำนะครับ คนซื้อหญ้าไปให้งัวควายกินก็ปลอดภัยนะครับ เอฟ ซี โอ้อาชีพนี้เขาท่าเว้ยนะครับผม ว่าหลายคนเนี่ยซื้อเนาะสอบสาบาทเนาะ
คนบ่ไหว
เอออย่าแต่ เฮาได้บ่ไหวเกี่ยว
มาอยู่ให้ก็ทอดเอาเนาะ
เออคัดนะครับผมคัดนะ เอาแต่ซุ่มหญ้าที่ ควายกินนะครับผม
นี่ให้ก็ทอดเอาเนาะ
หญ้าขี้ม้าหญ้า
ให้ก็ทอดเลย
เออตัวบ่งามก็บ่เอานะครับ
ทำความสะอาดเดี๋ยว
มื้อใดก็เฮาก็สิได้เฮ็ดความสะอาดอีกแล้วใช่ไหม ให้เทหน้าเฮาสะอาดนะครับผม เออนะครับสอบละยี่สิบบาท เอฟ ซี นะ ยัดเต็มที่นะครับผม โอ้ โอ้ปลาซิว เอฟ ซี นะเอา โอ้นะเต็มเลย อ่ามีมารับรับถึงที่นะรับถึงที่ นี่ครับผมหญ้า เออนะครับ ได้หมื่นหกสอบแป๊บเดียวหกสอบ เอฟ ซี นะ อันนี้หญ้าคาเทน่านี่บ่ค่อยหลายปานใดนี่ถ้าเจอบักคาเทน่าหญ้าหลายๆแป๊บเดียวนะครับผม
เกี่ยวหญ้าโดยเฉพาะให้ทำความสะอาด
เออคือความหมายคือทำความสะอาดนะครับผมผลพลอยได้คือได้ขาย เอาขึ้นให้งูให้ควายกินครับ เออสุมที่เขาบ่มีเวลาเกี่ยวหญ้าเขาก็มาซื้อนะครับผม สอบละยี่สิบบาทนะครับ เอฟ ซี นะโอ้นี่นะครับผม อัดเต็มคาราเบลนะครับผมแน่นติ๊กนะ เอฟ ซี นะ กลมปองลองนะครับผม นี่ เออเขาทาเว้ย นะครับ บ่แต่ขยันครับผมสมือนี่ พอได้ใส่เงินครับผม งานให้หน้าของขายได้สมือเอาไปเอามา ไม่ต้องปลูกให้เมื่อยนะ เอฟ ซี นะไม่ต้องปลูกให้เมื่อย นี่ครับผมปุ่น
เออออเดอร์มาอีกแล้ว
ใส่ ปุ่นมาแล้วปุ่นจีรอดมาแล้วปุ่น
คือเมียเร่งกู
อย่าแต่ห้องบอยนะครับผม หญ้าหลายครับหลายหญ้านะครับผม นี่เพิ่งก็ได้ประโยชน์สองอย่างนะครับผม ได้เงินพร้อมได้ ทำความสะอาดน้ำนะครับผม เอฟ ซี นะ โอ้นะครับ สำหรับเขาที่ผมมีเวลาเขาก็ซื้อนะครับผมควายงัวนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อพร่ำเพรื่อนะครับผมซื้อต้องมั่นใจนะว่าปลอดภัยนะครับ งัวควายกินแล้วก็ต้อง ปลอดภัย
ข้าวสาร
ผมไม่ว่ากินแล้ว
เมียบอก
ไปซบอืดอึ้งบ่แม่นนะครับพี่น้อง นะแถวโซนนี้คือปลอดภัยหมดนะครับ เอฟ ซี นะ บ่มียาฆ่าหญ้าบ่มีสารเคมีนะครับผม มีแต่ปุ๋ยครับปุ๋ยแหละปุ๋ยก็ธรรมดานะครับผม อ่าพามาเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพนะ เอฟ ซี นะก็พอพอพอได้ใส่นะครับผมบ่ได้ไม่รวย พอได้แก้ขวดใหญ่หนึ่ง <laughs> พอได้จะขวดสองขวดพี่น้องนะ
เออไหนไปทำความสะอาด
อ้าวเหมือนได้ครับว่าคือ เอฟ ซี นะ คือนี่ผลพอได้นะครับผม
เอ้ยกระสอบยี่สิบบาท
เอ่อผลพอได้คือคือเขาขายนะครับผม
ไปทำความสะอาด
จุดประสงค์อีหลีคือเฮ็ด เทน่าให้มันแปลนนะครับผม เอฟ ซี โอเคครับคลิปนี้ก็มาเบิ้งครับผม โอ้ทุกวันนี้ยังเป็นเงินหมดนะครับผม ครับรอครับรอสวัสดีครับ